Hi there! Welcome back to English class for Primary 6. Today I'm going to talk about past simple tense. Do you know past simple tense? วันนี้มิจ๋าจะสอนเกี่ยวกับ past simple tense นะคะว่า past simple tense คืออะไรนะคะ Okay, let take a look at the objectives today. Today we're going to learn about past event or stage which have finished. Learn time marker in past simple tense and learn past verbs นะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับ past simple tense เหตุการณ์ในอดีตนะคะ แล้วก็เรียนส่วนประกอบของเหตุการณ์ในอดีต ส่วนประกอบของ past simple tense กันค่ะ Okay, let's see the first topic today. Today I want you to know about the timeline of past simple tense. Here is the timeline. ในนี้เป็นเส้นเวลานะคะ เส้นเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ย เราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ คือ past, present and future. เวลาเราเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างประโยคนะคะ ให้เราจำไว้ว่าเราจะยืนอยู่ที่ present เสมอนะคะ โอเค it's me นะคะ เราจะอยู่ที่ปัจจุบันเสมอนะคะ ปัจจุบันก็คือ present นะคะ ถ้าเราคิดหรือมองย้อนกลับไปในอดีตถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ที่มันจบไปแล้วนะคะ เราจะเรียกช่วงเวลานั้นว่า past นะคะ past ก็คืออดีตนะคะ past แต่ถ้าเรามองคิดไปว่า เอออนาคตจะเป็นยังไง จะทำอะไรนะคะ จะนะคะ คืออนาคตที่ยังมาไม่ถึงนะคะ จะมีคำว่าจะนะคะ มองไปด้านหน้าก็จะเป็น future time นะคะ เวลาในอนาคตนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ มิสจ๋าจะสอนเกี่ยวกับเวลาที่เรามองย้อนกลับไปก็คือ past time นะคะ อดีตนะคะ เราเรียกว่า past simple tense นะคะ What is the past simple tense นะคะ It's used to talk about the past event or stage which have finished. ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วนะคะสิ้นสุดแล้วนะคะ จบแล้ว เกิดแล้วจบแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไม่ได้ทำตรงนั้นแล้วนะคะ เราเรียกว่า past อดีตค่ะ past simple tense นะคะ โอเค ส่วนประกอบของ past simple tense ที่มิจ๋าอยากให้นักเรียนเรียนรู้ในวันนี้นะคะว่า เอ๊ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าประโยคที่เราเห็นเนี่ย ประโยคที่เราอ่าน ประโยคที่เราได้ยินนะคะ ประโยคที่เราพูดถึงเนี่ย เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เป็นอดีต เป็น past time นะคะ มันจะมีจุดสังเกตค่ะ จุดแรกนะคะ Past time expression หรือ time markers นั่นเองนะคะ ตัวบอกเวลาในอดีตนะคะเหมือนภาษาไทยอะค่ะ เมื่อวานเนี่ยค่ะ คือคำบอกเวลาว่าเมื่อวานเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวาน เมื่อวันซืนนะคะ ภาษาอังกฤษก็มีเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้มิจ๋าขอเสนอ 3 คำนะคะ Let's see คำแรกค่ะ last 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 ก็คือที่แล้วนะคะคำว่า last นะคะ จะสามารถตามด้วยคำต่างๆ เหล่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดกันนะคะ โอเค repeat after me last นักเรียนสามารถเติมคำว่า last night repeat last night last night ก็คือคืนที่แล้วนะคะ คืนที่แล้วผ่านไปหรือยังคะ ผ่านไปแล้ว จบไปแล้วนะคะ ก็เป็น past time นะคะ โอเค let's say it again last night คืนที่แล้ว last Friday วันศุกร์ที่แล้ว last week อาทิตย์ที่แล้วหรือสัปดาห์ที่แล้ว last month เดือนที่แล้ว last year ปีที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่า last นะคะ แล้วก็ตามด้วยช่วงเวลานั้นๆนะคะ ก็จะแปลว่าที่แล้วนะคะ เป็น time marker ที่แสดงถึง past simple tense เหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะ โอเค the second word is ago ago นะคะ ago แปลว่าผ่านมาแล้วนะคะ ก็แปลคล้ายๆกันค่ะผ่านมาแล้ว แต่มันไม่เหมือนกันตรงไหนนะคะ ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า ago เนี่ยจะอยู่ข้างหลัง ข้างหน้าจะเป็นเวลาที่ผ่านมาแล้วนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้างหน้ามิจ๋าใส่ 3 years ago 3 years ago 3 ปีผ่านมาแล้ว 3 ปีที่แล้วนะคะ 3 ปีที่แล้ว 3 ปีผ่านมาแล้วได้เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกับ last last เนี่ยเราจะต้องหาคำมาต่อข้างหลังใช่ไหมคะ แต่ ago หาคำไปใส่ข้างหน้าค่ะ 3 years ago นะคะ next yesterday นะคำนี้นักเรียนต้องรู้อยู่แล้วนะคะ yesterday แปลว่าเมื่อวานนะคะ เป็นคำที่บ่งบอกเลยว่าอดีตแน่นอนนะคะ เมื่อวานจบไปแล้วนะคะ yesterday นะคะ หรือนักเรียนจะหาคำมาใส่ต่อจาก yesterday ก็ได้นะคะ เช่น yesterday morning เมื่อวานตอนเช้า เมื่อเช้าของเมื่อวานค่ะ repeat yesterday afternoon ก็คือเมื่อวานตอนกลางวันนะคะ and yesterday evening เมื่อวานเย็นนะคะทบทวนอีกครั้งค่ะ time marker นะคะ หรือตัวบอกเวลาที่จะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ ประโยคนี้ที่เราอ่านที่เราฟังที่เราพูดเนี่ย เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถใช้ 3 คำนี้ได้ค่ะ last ตามด้วยคำต่างๆนะคะ last night last Friday last week คำว่า ago นักเรียนหาคำมาใส่ข้างหน้า ago ค่ะ ก็จะแปลว่าที่แล้วหรือผ่านมาแล้วนะเช่น 3 days ago, 3 years ago นะคะ ต่อมาค่ะคำสุดท้าย yesterday แปลว่าเมื่อวานนะคะ สามารถหาคำมาต่อได้อีก เช่น yesterday morning or yesterday evening นะคะ โอเคค่ะสำหรับ 3 คำนี้ก็เป็น time marker นะคะ ตัวบอกเวลาในอดีตนะคะ โอเค let's practice about time markers นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกใช้ time marker กันนะคะ โอเค number two, ago 2 weeks it was my birthday or 2 weeks ago it was my birthday. นักเรียนคิดว่า time marker อยู่ในประโยคแบบไหนถึงจะถูกคะ เมื่อสักครู่มิจ๋าบอกว่าคำว่า ago จะต้องหาคำมาใส่ข้างหน้าหรือข้างหลังนะคะ ข้างหน้านะคะ หาคำมาใส่ข้างหน้า ago เนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะคะ หาคำมาใส่ด้านหน้า ago ช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็คือ 2 weeks ago ประโยคที่ถูกก็คือ 2 weeks ago it was my birthday. เมื่อ2 week 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นวันเกิดของฉันนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ Number three, which one is correct? คำไหนเอประโยคไหนถูกคะ Frank's birthday was yesterday or yesterday Frank's birthday was. ประโยคที่ถูกต้องก็คือ Frank's birthday was yesterday. ประโยคที่ 2 ผิดยังไงคะ เพราะมันเรียงโครงสร้างประโยคผิดใช่ไหมคะ Frank's birthday เป็น subject was เป็น verb แต่เป็น verb to be แบบ past ใช่ไหมคะ ที่เคยพูดไปแล้วนะคะ Yesterday ตรงนี้ต้องมาอยู่ด้านหลังนะคะ โอเค number four, which one is correct? ประโยคไหนถูกคะ We had yesterday a big party or we had a big party yesterday. ประโยคที่ 2 ถูกค่ะ yesterday อยู่ด้านหลังนะคะ ต่อมา number five, Tina had dinner evening yesterday or Tina has dinner yesterday evening. เมื่อก่อนสไลด์ก่อนหน้านี้มิจ๋าบอกว่า yesterday นะคะคำว่า yesterday สามารถหาคำมาเติมได้ด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ yesterday evening ประโยคนี้ก็เลยถูกต้องนะคะ Number six, which one is correct? We played tennis ago 2 hours or we played tennis 2 hours ago. Ago จะต้องหาคำมาต่อด้านหน้า เพราะฉะนั้น ago อยู่ตรงนี้คำด้านหน้าคือช่วงเวลา 2 hours ago เราเล่นเทนนิสเมื่อ 2 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ2ชั่วโมงผ่านมาแล้ว So this sentence is correct นะคะ Number seven, I had an exam yesterday afternoon or I had an exam last afternoon.
ประโยคนี้สองประโยคนี้ประโยคไหนถูกคะ ประโยคแรกนะคะ yesterday ตามด้วยช่วงเวลาของวันนะคะ yesterday morning, yesterday afternoon or yesterday evening. So this sentence is correct. And the last one, number 8, I phoned you a Friday ago or I phoned you last Friday. ประโยคไหนถูกคะ มิจ๋าบอกว่า เอ ago อยู่หลังสุด ข้างหน้าเป็นช่วงเวลา ก็เหมือนจะถูกใช่ไหมคะ ดูประโยคที่ 2 ค่ะ I phoned you last Friday. เอ๊ะมิจ๋าก็บอกว่า last ตามด้วยคำด้านหลังเหมือนกัน ต่างกันยังไงคะ ข้อไหนถูก ข้อนี้ที่ถูกก็คือ last Friday นะคะเอามาดูข้อสังเกตในข้อนี้นะคะ ago เนี่ยจะตามด้วยช่วงเวลานะคะที่นับเลยว่าผ่านมาแล้วจำนวนเท่าไหร่นะคะ แต่คำว่า last เนี่ยคำว่า last จะต้องตามหลังด้วยช่วงเวลาที่เป็นคำช่วงเวลาใหญ่ ๆ ที่เป็นคำเลยที่ไม่ต้องมานับ one two three four นะคะ เช่น night, last night เป็นคำเลยเป็นช่วงเวลาเลยว่ากลางคืน week, day, month นะคะ เพราะฉะนั้น Friday เป็นคำเรายังไม่ได้นับนะคะ เป็นคำคำหนึ่งเป็นช่วงเวลาเราจึงใช้ last Friday นะ ส่วน ago ตรงนี้ควรจะเป็นจำนวนมากกว่า เช่น 2 days ago, a week ago ประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น I phoned you last Friday is correct นะคะ โอเค The last thing that I talk today is past verb นะคะ past simple tense นะคะ พูดถึงเหตุการณ์ในอดีต นอกจาก time markers นะคะ ที่ใช้บอกช่วงเวลาในอดีตในประโยคที่เราจะทำให้เรารู้ว่า อ๋อ เนี่ย เวลาตรงนี้ค่ะ yesterday afternoon เนี่ยเป็นอดีตนะคะ เราก็ยังมีอีกหนึ่งตัวที่ให้สังเกตในประโยคว่าประโยคนั้นได้ผ่านไปแล้วสิ้นสุดไปแล้วก็คือ verbs นะคะ verbs ก็คือกริยานะคะ แต่เป็นกริยาในรูปแบบอดีตนะคะ ทบทวนนิดนึงค่ะ กริยาในรูปแบบอดีตนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ได้ 2 แบบนะคะ คือแบบ regular verb นะคะ regular verb แค่นี้ นี่ค่ะ regular verb ก็คือกริยาปกติทั่วไปที่เวลาเป็นอดีตเนี่ยเราจะเติม ed คำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มาเติม ed ใช่ไหมคะ แต่อันนั้นคือนักเรียนทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ในสไลด์นี้นะคะมิจ๋าขอเสนอเกี่ยวกับ irregular verb ill ก็คือไม่ใช่ไหมคะ ไม่ปกติ กริยาไม่ปกติหมายถึงอะไรคะ หมายถึงกริยาที่ผันนะคะ มันไม่ได้เติม ed ปกติเหมือนคำอื่นๆเขา เขาจึงเรียกว่า irregular กริยาที่ผิดปกติหรือไม่ปกตินั่นเองนะคะ ใน past simple tense นะคะ เราจะใช้ verb ช่องที่ 2 verb เรามีอยู่ทั้งหมด 3 ช่องใช่ไหมคะ verb 1 verb 2 and verb 3 past simple tense เราใช้ verb ช่องที่ 2 ในการแต่งประโยคค่ะ นะคะทีนี้มาดูมิจ๋ามีตัวอย่าง verb นะคะให้นักเรียนลองเติมว่านักเรียนรู้หรือเปล่าว่า build ที่แปลว่าสร้างเนี่ย verb ช่องที่ 1 ถ้าจะทำให้เป็น verb ช่องที่ 2 จะเปลี่ยนรูปเป็นคำว่าอะไร โดยที่ไม่ใช่ ed นะคะ เพราะนี่คือกริยาผันนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนเคยคิดไหมคะว่านักเรียนจะจำได้ยังไงนะคะ ว่าเอ้ย verb ตัวไหนมันผันเป็นอะไรนะคะหนึ่งคือมันต้องอยู่ที่การอ่านบ่อยๆ แล้วก็ทำบ่อยๆสองมิจ๋ามีเทคนิคในการจำให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมิจ๋าจะมีการท่องกริยา 3 ช่องแบบผันรูปแบบนี้ประมาณ 70 กว่าคำแต่ท่องเป็นทำนองนะคะ นักเรียนท่องบ่อยๆ มันก็จะเกิดเป็นความคุ้นชินเหมือนนักเรียนฟังเพลง นักเรียนก็จะจำไปได้เองนะคะ รับประกันว่าจำได้แน่นอนนะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งจาก 70 กว่าคำที่มิจ๋าตัดมาให้นักเรียนลองทำดูว่านักเรียนผัน verb ได้หรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ build verb 2 ผันเป็น โอ้ verb 2 ผันเป็น built เปลี่ยนจาก d เป็น t build built buy เป็น bought catch เป็น caught do เป็น did drink drank drive drove eat ate fall fell feel felt find found fly flew get got go went have had and hear heard. Okay, how many words that you got? นักเรียนได้ทุกคำเลยหรือเปล่าคะ ถ้าเวลาเราไปท่องในบทเรียนมันก็จะประมาณว่า build built build ก่อสร้าง buy bought bought ซื้อ catch caught caught จับ จะท่องประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการเคาะจังหวะนะคะ ให้เกิด rhythm ขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนสนุกกับการท่อง ท่องไปทุกวัน เดี๋ยวก็ได้ค่ะ โอเคค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะมิจ๋าก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนจะจากกันในวันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูว่า past simple tense เหตุการณ์ในอดีตเนี่ยเขาใช้กับเรื่องที่เราเจอกันทุกวันเจอกันอยู่ประจำเลยหรือเปล่านะคะ อย่างเช่น รูปนี้ค่ะมิจ๋าไปเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาก็ใช้รูปแบบประโยคของ past simple tense นะคะ เหตุการณ์ในอดีตนะคะ อย่างเช่น The dog said, "Did you eat my food?" แบบนี้ก็เป็นประโยคอดีตนะคะมิจ๋ารู้ได้ยังไง มันจะมีตัวบอกก็คือ did เป็นคำถามที่พูดถึงอดีตนะคะ Did you eat my food? เฮ้ย กินอาหารฉันหรือเปล่า The dog ก็เลยพูดว่า "Oh no, I didn't eat your food." รู้ได้ยังไง didn't นะคะ did or didn't เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ ใช้บอกเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ต่อมาค่ะ Okay, look at this picture. My old car broke, so I bought a new one. I bought a new car. รู้ได้ยังไงว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะมิจ๋าสังเกต verb ช่องที่ 2 ที่เราท่องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ broke นะคะมาจากคำว่า break break broke นะคะ buy bought นี่ใช้ verb ช่องที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ เกี่ยวกับ past simple tense นะคะ โอเค Where did you go yesterday? เห็นไหมคะ มีคำว่า yesterday ใช้กับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วนะคะ ตัวที่ 1 time marker ที่บอกว่าเป็นอดีตนะคะ ตัวที่ 2 did เป็น verb ช่องที่ 2 did ใช้ในคำถามของอดีตด้วยนะคะ Where did you go yesterday? I went to the football match. Went เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ Did you enjoy it? Did ใช้กับคำถามในอดีตนะคะ Yes, I did ถาม did ก็ต้องตอบ did. It was was เป็น verb to be ที่เป็น past อดีตนะคะ It was great บอกลักษณะว่าอู้มันเยี่ยมมากเลยไปดูบอลมาเมื่อวานนะคะ Who did you meet? คำถามนะคะ did เป็นอดีตนะคะ I met meet met met พบเจอนะคะ เป็น verb ช่องที่ 2 นะคะ I met lots of friends เจอเพื่อนเยอะเลยนะคะ นี่ก็เป็นรูปแบบตัวอย่างของประโยคนะคะ หรือ conversation เกี่ยวกับเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราจะสังเกตได้จาก 1 time markers นะคะ ตัวบอกเวลา 2 verb ช่องที่ 2 ที่เราท่องกันเมื่อสักครู่นะคะ ทุกประโยคใช้ verb 2 นะคะ แล้วก็ did ใช้ในประโยคปฏิเสธและคำถาม เดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับโครงสร้างกันอีกครั้งในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะมิจ๋าก็ขอจบบทเรียนไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจมิจ๋าพูดเร็วไปนักเรียนกลับไปดูคลิปอีกทีนะคะ จะได้เข้าใจ โอเคไหมคะ โอเค See you again. Goodbye.